สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่อ้อมจะมาทอดปลาสลิด ให้กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ไม่ติดกระทะให้ดูค่ะ อันนี้ปลาสลิดที่แม่อ้อมล้างสะอาดแล้วก็บั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แม่อ้อมก็จะตัดหางออก แล้วก็ตัดครีบออก เวลากินจะได้ง่ายๆ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ ทอดกินกับข้าวต้มร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วตัดหาง ตัดครีบออกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปทอด อันนี้แม่อ้อมจะวอร์มกระทะให้มันร้อนก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ากระทะไม่ร้อนแล้วใส่น้ำมันใส่ปลาลงไปอ่ะมันจะติดอะค่ะ วอร์มให้กระทะร้อนก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมัน ตอนนี้กระทะที่แม่อ้อมวอร์มไว้ก็ร้อนแล้วนะคะ ปิดเตาก่อน แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป เปิดไฟกลางนะคะ หลังจากเราวอร์มกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ลงปลาไปทอดได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งรีบพลิกนะคะ เพราะว่าถ้าพลิกปลาตอนนี้ มันจะติดอะค่ะ ต้องรอให้ด้านใดด้านหนึ่งสุกก่อนแล้วค่อยพลิกค่ะ ต้องใจเย็นๆค่ะ ช่วงนี้ก็ไฟกลางๆไปก่อน ตอนนี้แม่อ้อมก็จะมาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมไม่ติดกระทะเลยค่ะทุกคน ต้องใช้วิธีแบบแม่อ้อมนะคะ เวลาทอดปลา โอ้สีสวยมากเลย สุกกำลังดี ทอดไว้กินกับข้าวต้มตอนเช้า อร่อยค่ะ ทุกคนลองทำดู ด้านนี้สุกแล้ว เหลืออีกด้านหนึ่ง ก็รอต่อไป ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ มาดูทั้งสองด้านกันว่าสุกหรือยัง โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะทุกคน กรอบนอกนุ่มในไม่ติดกระทะ สูตรแม่อ้อม ก็เอามาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน จะกินกับข้าวต้มหรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ค่ะ อร่อย กรอบนอกนุ่มใน เพื่อนๆลองทำกันดูได้นะคะ ปลาสลิดทอด กรอบนอกนุ่มใน กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ ข้าวต้มก็ได้ ตอนนี้แม่อ้อมก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ?